เอารับจับรับดิ
โอเคครับ10 วินะโอเคครับ ขอกระเป๋าด้วยนะครับ ครับผม
เอาส่งไปส่งทำไปส่งไปผมไปทัน
ผมชื่อนายสมพลแซ่โง่นะครับ ได้ ออกไปตกปลาในแนวหน้าเกาะเต่าทางทิศ ตะวันตกครับ แล้วออกไปประมาณ 8-9 ไมล์ ก็ได้พบกับ
ต่อ
ได้พบกับชูชีพในพิกัด 10 องศา 04 เหนือ แล้วก็ 099 องศา 43 ตะวัน ออกครับ ติดต่อทางกู้ภัยแล้วก็ได้นำเสื้อเข้ามามอบให้กับกู้ภัยเกาะเต่า กู้ภัยเกาะเต่าได้ประสานงานให้ ไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ๋อแล้วไปเจอลักษณะยังไงครับลอยอยู่
ไปเจอคือลอยอยู่ปิ่มน้ำครับปิ่มน้ำแล้วก็ผมก็เลยเอะใจว่ามันเป็นสีส้มๆเลยได้ แวะเข้าไปดู จึงเห็นว่าเป็นเสื้อชูชีพผมก็เลยคิดว่าเป็นน่าจะว่าเป็นเสื้อชูชีพของ หน่วยทหารที่ว่าเรือจมผมก็ได้เอาขอเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พบว่าเป็นหมายเลข33แล้วก็เขียนอยู่ในเสื้อชูชีพ
สุโขทัย
สุโขทัยครับ
หมายเลขอะไร30
หมายเลข33 333
เรือ เขียนว่า
แล้วก็ได้เขียนนี่ ด้วยปากกาเมจิกได้ ว่าสุโขทัย
จนไปเจอลมมันมาแถวลมมันมาพัดทางไหนฮะ
ลมกับน้ำตอนนี้มันไหลไปเข้าทางหมู่เกาะอ่างทองนะครับ แล้วก็ น่าจะว่า ในเรือเนี่ยอาจจะไป ไหล เย็นนี้หรือพรุ่งนี้เช้าอาจจะถึงหมู่เกาะอ่างทองได้
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ